สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต่อมาจังหวัดนครนายก แวะมาน้ำตกนางรอง พามาเดินดูป่า ดูน้ำให้สดชื่น สูดอากาศให้เต็มปอดอ๋อถ้าใครจำได้อะพี่ต่อทำคลิปน้ำตกนางรอง แล้วก็น้ำตกสาริกาไว้ด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินป่ากับพี่ต่อได้เลยค่ะ ไปเลย let's go
อยู่น้ำตกนางรอง น้ำรองดูนางรองนางรองนางรอง นางรองไปเดินกันไปลุยป่ากันค่ะ ไปลุยป่า พี่ต่อเดินป่า เดินไป โหยมันป่าจริงๆนะ โอ้ยซ้ายหรือขวาดีละเนี่ยป่าทางนี้ละกัน วันนี้พี่ต่อมาอยู่ที่น้ำตก อุ้ย น้ำตกนางรอง นครนายก อุ้ยอุ้ย ป่าจริงๆนะคะ ดูดี ให้ดูให้ดูให้ดู ป่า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 เดินเดินไป เอาไงดีเนี่ย ซ้ายขวา นี่ก็ได้วะ เอ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ย เนี่ยทางพี่ต่อ โอ้ เรียกว่า หมูน้อยในป่าใหญ่ มาดูหมูน้อยในป่าใหญ่กัน ดูทางดูทาง อุ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย หลายอุ้ยเกิน หุยมันเป็นหิน เดี๋ยวนะ ดูนะ ตรงนี้เป็นหิน อู้อู้ อุ้ย โอ้ย โอ้ อู้อู้ มีคนเปิดเพลงด้วย ชัวชัว เดินในป่าใหญ่ หมูน้อยในป่าใหญ่ จะไปตรงไหน มันจะไปถึงไหนเนี่ย วันอาทิตย์นะ เราก็มา สูดอากาศบริสุทธิ์ ในป่า ใกล้กรุงเทพ ตรงนี้มันก็เป็นเชื่อมต่อเขาใหญ่นะคะ นครนายก แถวนี้มีน้ำตกที่ดังๆก็มีสองที่ มีน้ำตกนางรองกับน้ำตกสาริกา วันนี้พี่ต่อมาเดินน้ำตก สาริกา เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> นางรอง นี่ ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าจะเจอนั่นละ จะเจอน้ำตก นี่นี่นี่ ถึงแล้ว เจอแล้วเดิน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  เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่เจอน้ำตกแล้วเจอน้ำตกแล้ว ไปไป ไปดู น้ำตก โอ้ นี่ไง โอเคเดี๋ยวหันไปให้ดู นี่ ข้างหลังก็เป็นน้ำตก เขาเล่นน้ำกัน พี่ต่อไม่เล่นนะนี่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 
เดินป่าสั้นๆกับพี่ต่อจบแล้วค่ะ ไม่เหนื่อยใช่ไหมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไปเดินไปเที่ยวกับพี่ต่อในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีค่ะ